โรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณได้เล็งเห็นความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมไทย ซึ่งนับวันจะสูญหายไปจากวิถีสังคมไทยในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารสถานศึกษาได้มอบหมายให้ครูผู้สอนวิชาดนตรี จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นในรายวิชาเพิ่มเติม ชื่อวิชาดนตรีพื้นเมือง โดยให้มีการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กำหนด หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวม สี่สิบ ชั่วโมงตลอดปีการศึกษา โดยมุ่งหวังให้นักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณ มีทักษะและความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีไทย ดนตรีพื้นเมือง การขับร้องเพลงไทย การขับร้องเพลงพื้นเมืองทุกคน